สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับโปโป้วิเคราะห์บอลวันนี้พรีวิวฟุตบอล by บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสาม นะครับ เป็นวันสุดสัปดาห์เนาะเดี๋ยวยังไงเราไปสรุปผลทางหน้า YouTube เมื่อวานกันก่อนดีกว่านะครับ คู่เมื่อวานที่โปโป้หยิบมาวิเคราะห์เนาะ ก็คู่แรกนะครับฮอฟเฟนไฮม์พบกับทางเบเยิร์นมิวนิกนะครับ คู่นี้ก็จบสกอร์ไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับ ไฟบวกพบกับทางโวบวกนะครับ คู่นี้ก็จบสกอร์กันไปที่ สาม ประตูต่อสองเนาะคู่นี้ก็ไฟบวกเอาชนะไปได้นะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับยูเนียนเบอร์ลินนะครับพบกับทางสตุตการ์ดนะครับ คู่นี้ก็จบกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับมึนเช่นกัดบัตนะครับ พบกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ คู่นี้ก็จบสกอร์กันไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือได้ว่า ไม่ผิดคาดสักเท่าไหร่นะครับอ่า ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวโปโป้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเข้าไลน์กลุ่มหรือว่าอยากได้ทัศนะเพิ่มเติมจากโปโป้บอกได้เลยว่าได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูคู่ที่โปโป้เอามาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ คู่นะครับ ก็คู่แรกนะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับพบกับทางโคโลญจน์นะครับ คู่นี้ก็เตะกันเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับพบกับทางอาร์มีเนีย บีเลเฟลด์นะครับ คู่นี้ก็เตะกันเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตนะครับพบกับทางโบคุมนะครับ คู่นี้ก็เตะกันเวลาห้าทุ่มครึ่งเช่นกันนะครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับกรอยเธอร์ เฟิร์ธนะครับพบกับทาง RB ไลป์ซิกนะครับ คู่นี้ก็จะเตะกันดึกหน่อยในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวยังไงเราไปดูฟอร์มของคู่แรกกันก่อนดีกว่านะครับ คู่ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นพบกับทางโคโลญจน์เนาะ ก็คู่แรกนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็มาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ส่วนทางฝั่งโคโลญจน์นะครับก็จะมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะครับ ก็ทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็จะมา กองหน้าตัวเป้าก็จะมีลูคัสอาราลิโอนะครับ ส่วนกองกลางแนวรุกก็จะมีคาเลมดีมีบายนะครับ แล้วก็ฟอร์เรียนเวิร์ดนะครับ แล้วก็ มูซาดียาบี้นะครับ ส่วนทางตัวบาดเจ็บนะก็จะเห็นได้ว่าเจ็บไปถึง ห้าหก รายเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งโคโลญจน์นะครับก็จะมาด้วยอองโทนี่โมเดสนะครับเป็นกองหน้าตัวรุกเนาะอ่าส่วนอองเดดูด้านะครับและเจสันลูบิชิตนะครับแล้วก็ฟอร์เรียนไคนะครับเป็นกองกลางแนวรุกนะครับแล้วก็มีตัวบาดเจ็บเพียงหนึ่งตัวนะครับมีมาร์คอุดนะครับมีอาการไม่สบายเนาะ ถ้าเราดูจากตารางคะแนนนะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับอันดับที่สามนะครับแข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ หก นะครับยิงไป หกสิบสี่ ประตูเสียไป สี่สิบ นะครับมี สี่สิบห้า คะแนนนะครับ ส่วนทางฝั่งโคโลญจน์นะครับอยู่อันดับแปดนะครับแข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ เก้า เสมอ เก้า แพ้ เจ็ด นะครับยิง สามสิบหก เสีย สามสิบเก้า มี สามสิบหก คะแนนนะครับถ้าเราดูจากผลงานการพบกันนะครับห้านัดหลังสุดจะเห็นได้ว่าชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับจะเห็นได้ว่า ล่าสุดนะครับโคโลญจน์เสมอกับทางเลเวอร์คูเซ่นมาที่ สอง ประตูต่อสองนะครับและเกมก่อนหน้านั้นเลเวอร์คูเซ่นก็เอาชนะทางโคโลญจน์ไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ถ้าเราดูจากทีมเจ้าบ้านนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับก็ล่าสุดไปแพ้ให้กับอตาลันตามาที่สามประตูต่อสองเกมก่อนนั้นก็ไปเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูจากฟอร์มในบ้านห้านัดหลังสุดนะครับจะเห็นได้ว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับไม่เคยแพ้ใครมาเลยชนะสามเสมอสองมานะครับก็ล่าสุดไปชนะอาร์มีเนีย บีเลเฟลไปที่สามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ไปชนะสตุตการ์ดมาที่สี่ประตูต่อสองนะครับ ถ้าเราดูทั้งฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ ก็ล่าสุดไปแพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์มาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเสมอกับกอเตอร์เฟิร์ตมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือได้ว่าผลงานของเจ้าบ้านดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับจะเห็นได้ว่าเกมในบ้านยังไม่เคยแพ้ใครมานะครับก็คู่แรกนะครับโปโป้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นนะครับบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะจบสกอร์ได้สักหนึ่งประตูไม่งั้นก็ทำได้เพียงเสมอนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเราไปดูคู่ที่สองกันต่อนะครับคู่ระหว่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์พบกับทางอาร์เมเนีย บีเลเฟลนะครับ ก็คู่นี้นะครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์จะมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับส่วน อาร์มีเนีย บีเลเฟลนะครับจะมาด้วย สี่ ห้า หนึ่ง นะครับก็กองหน้าแนวรุกในวันนี้ก็จะมีคอนเยลมาเลนนะครับแล้วก็มีแกนกลางมีทอแกนฮาซ่านะครับแล้วก็จูเลียนบันนะครับแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับส่วนตัวอาการบาดเจ็บรู้สึกว่าจะเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ในวันนี้นะครับแล้วก็มีเช็คฟิตด้วยนะครับส่วนทั้งฝั่งนะครับอาร์มีเนีย เบเลเฟลนะครับก็จะมีกองกลางแนวรุกมีฟาเบียนคอร์สนะครับแล้วก็มีกองกลางเป็นระบบห้านะครับก็ สี่ ห้า หนึ่ง นอกก็จะมีถึงห้าตัวมีโอกุกาวะมาซายะนะครับแล้วก็มีอาเซนโดสโป๊ปนะครับแล้วก็เซบาสเตียนซีวิเลียนดิตนะครับและฟาเบียนคุนนะครับแล้วก็แพทริกวิมเมอร์นะครับโปโป้ก็จะพูดแค่กองกลางกับกองหน้าก็พอนะครับเดี๋ยวมันจะยาวกันไปนะครับก็ถือได้ว่าทั้งฝั่งทีมเยือนอย่าง อาร์มีเนีย บีเลเฟลนะครับก็เจ็บค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับก็เจ็บไปถึงแปดตัวเหมือนกันนะครับก็ถือว่าทั้งสองทีมวันนี้เจ็บค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าดูจากตารางคะแนนนะครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ก็อยู่อันดับที่สองนะครับบอกได้เลยว่าวันนี้น่าจะเอาชนะไปได้เนาะต้องเก็บสามแต้มเพื่อไล่ทางบาเยิร์นมิวนิกไปนะครับเพราะว่า เมื่อวานนะครับก็แบ่งแต้มกันไปนะครับทางบาเยิร์นเนาะอ่ะก็โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับแข่ง ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบหก เสมอ สอง แพ้ หก นะครับยิงสี่ หกสิบสี่ นะครับเสีย สามสิบเจ็ด มี ห้าสิบ คะแนนนะครับส่วนทางบีเลเฟลนะครับแข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ ห้า เสมอ สิบ นะครับแพ้ สิบ นะครับ ยิง ยี่สิบสอง เสียไป สิบ สามสิบสาม ประตูนะครับเสียค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มี ยี่สิบห้า คะแนนก็อยู่อันดับที่ สิบห้า นะครับถ้าเราดูจากผลงานการพบกันนะครับจะเห็นได้ว่าดอร์ทมุนด์เอาชนะไปถึง ห้า เกมนะครับเพราะว่าโปโป้ก็จะดูแค่ ห้า เกมก็พอนะครับไม่ต้องเป็นต้องดูเยอะนะอ่ะ ก็นัดล่าสุดนะครับจะเห็นได้ว่าชนะ ถึง สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมก่อนนั้นก็ชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ บอกได้เลยว่าชนะค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราดูเกมเจ้าบ้านนะครับ ดอร์ทมุนด์นะครับ จะเห็นได้ว่าชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ ก็ล่าสุดเสมอกับเอาบวกไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมก่อนหน้านั้นก็ไปเสมอกับกลาสโกเรนเจอร์มาที่ สอง ประตูต่อสองนะครับ ถ้าเราดูจากฟอร์มในบ้านจะเห็นได้ว่าชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง นะครับ ก็นัดล่าสุดนะครับ เอาชนะมึนเช่นกัดบัตรไปถึง หก ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถล่มไปยับเลยนะครับ เกมนั้นนะครับ แล้วก็เกมก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้ให้กับกลาสโกเรนเจอร์มาที่ สี่ ประตูต่อสองนะครับ ก็ถือได้ว่าดอร์ทมุนด์ดีพอสมควรนะครับ เกมในบ้านนะครับ ถ้าเราดูทีมเยือนอย่างบีเลเฟลนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นะครับ ก็ล่าสุดไปแพ้ให้กับเอาบวกมาที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ เกมก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นมาที่ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ถ้าเราดูจากเกมนอกบ้านกันบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ ก็แพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาที่ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็แพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์มาที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ เกมก่อนหน้านั้นก็ไปชนะไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตไปได้นะครับ โปโป้มองว่านะครับเกมในวันนี้โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ต้องเอา สาม คะแนนนะครับ บอกได้เลยว่าวันนี้น่าจะมีโอกาสที่จะจบสกอร์สัก หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ โปโป้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ มองว่าวันนี้น่าจะเอาชนะไปได้นะครับ ก็คู่ที่สามนะครับ ไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตพบกับทางโบคุมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูฟอร์มคู่นี้กันต่อนะครับ ก็คู่นี้นะครับแฟรงก์เฟิร์ตจะมาด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ส่วนทางโบคุมนะจะมีจะมาด้วยระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ อ่ะ ก็กองหน้าตัวเป้าในวันนี้ของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ จะมีฮันก้าคาเนานะครับ แล้วก็มีเยสเปอร์ลินสตอมนะครับ และไดชิคามาดะนะครับ เป็นกองกลางคอยประสานให้กับกองหน้าเนาะ อ่ะ ก็มีเจ็บเพียงสามรายนะครับ นะครับ ส่วนทางโบคุมนะครับ ก็จะมีเซบาสเตียนโพเดอร์นะครับ แล้วเป็นกองหน้าคอยล่าตะข่ายนะครับ ส่วนเอ็ดวิดเล็กเบชาย แล้วก็เจเลตโฮแมนนะครับ คอยเป็นกองกลางประสานแนวรุกให้ ก็ทั้งฝั่งทีมเยือนนะครับ ก็เจ็บไปประมาณ สามรายนะครับ แล้วก็โดนใบแดงไปเพียงหนึ่งตัวนะครับ อ่า ถ้าเราดูจากตารางคะแนนนะครับ ไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ อยู่อันดับที่สิบนะครับ แข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ เก้า เสมอ เจ็ด นะครับ แพ้ เก้า นะครับ ยิง สามสิบเจ็ด นะครับ เสีย สามสิบเจ็ด มี สามสิบสี่ คะแนนนะครับ ส่วนทางโบคุมนะครับ แข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด นะครับ ยิง ยี่สิบเจ็ด เสีย สามสิบห้า มี สามสิบสอง คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเราดูจากผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดก็พอนะครับ จะเห็นได้ว่าชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง นะครับ จะเห็นได้ว่าโบคุมเอาชนะไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตในนัดล่าสุดไปได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ เกมก่อนนั้นเป็นเกมตั้งแต่ปี สองพั สิบสาม สองพันสิบสอง จะเห็นได้ว่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะไปได้นะครับ ก็ไม่มีผลอะไรในวันนี้นะครับ ก็วนกลับมาเจอกันอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับอ่าถ้าเราดูจากเกมเจ้าบ้านนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม นะครับ ก็นัดล่าสุด ชนะเรอัลเบติสไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมก่อนหน้านั้นก็เอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปที่ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ก็ถือได้ว่า สอง นัดติดๆที่ผ่านมานะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็เอาชนะทาง หลายๆทีมไปได้นะครับ ถ้าเราดูจาก เกมในบ้านนะครับ ห้านัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ นะครับ ผลงานในบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ล่าสุดไปแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกมาที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ไปแพ้ให้กับโวล์ฟบวกมาที่ สอง ประตูต่อศูนย์ เกมก่อนนั้นก็ไปแพ้ให้กับ อาร์มีเนีย บีเลเฟลด์มาอีกนะครับ ก็ถือได้ว่าเกมในบ้าน สาม เกมติดแพ้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าถ้าเราดูอย่างฝั่งโบคุมนะครับ จะเห็นได้ว่าชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ ก็เอาชนะกรอยเธอร์เฟือร์ธไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะ แล้วก็เสมอกับไฟบวกไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูจากเกมนอกบ้านนะครับ จะเห็นได้ว่า เพิ่งเสมอกับสตุตการ์ดมาที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ไปเสมอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินมานะครับ แล้วก็ไปแพ้ให้กับไมน์ศูนย์ห้ามา ก็ถือได้ว่าเกมนอกบ้านก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับโบคุม ถ้าดูจากฟอร์มคู่นี้โปโป้บอกเลยเลยว่าเกมในบ้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ส่วนเกมเยือนของโบคุมก็ไม่ได้ชนะขาดหรือว่า ชนะมากมายนะครับ ก็ทำได้เพียงเสมอมาพอสมควรนะครับ บอกได้เลยว่าคู่นี้อาจจะจบสกอร์กันที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไงก็ตามดีนะครับ วันนี้เป็นเกมในบ้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต โปโป้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูคู่ที่สี่นะครับ กันต่อนะครับ คู่ระหว่างกรอยเธอร์เฟือร์ธพบกับทาง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ ก็คู่นี้นะครับกรอยเธอร์เฟือร์ธนะครับจะมาด้วยระบบ สี่ สี่ สอง นะครับส่วนทาง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับจะมาด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ก็ถ้าเราดูจากทางบาดเจ็บนะครับกรอยเธอร์เอ่อ กรอยเธอร์เฟือร์ธนะครับก็เจ็บไปประมาณ หก ตัวนะครับ ส่วนทาง อาร์ บี ไลป์ซิกก็เจ็บไปเพียง สองรายนะครับ ก็วันนี้นะครับ แนวประสานกองหน้าก็จะมีเจมเวลลิงนะครับ แล้วก็มีบาริเมีย และก็เฮโกต้านะครับ ก็จะดูทางฝั่งกรอยเธอร์เฟิร์สก่อนเนาะ อ่ะ เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็จะมีกองกลางคอยประสานนะครับ เจเรมี่ทุสเซียนะครับ ปีกซ้ายนะครับ แล้วก็คอนเซกูอิน แล้วก็แม็กคิสเตียน แล้วก็ปีกขวาก็จะมี ทิโมธีทิมมันนะครับ ส่วนทางฝั่ง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ กองหน้าตัวเป้านะครับ มียูซุฟโพลเซนนะครับ และคริสโตเฟอร์ เอ็นคูคูนะครับ แล้วก็ตานี่โอนโมนะครับ คอยประสานแนวรุกให้นะครับ ก็ถ้าดูจากตารางคะแนนนะครับกรอยเธอร์เฟิร์สอันดับที่ สิบแปด นะครับ แข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ สิบเจ็ด นะครับ ยิง ยี่สิบสาม เสียไปถึง หกสิบสี่ ประตูนะครับ มีเพียง สิบสี่ คะแนนนะครับ ส่วนทาง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ แข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ แปด นะครับ ยิง ห้าสิบเอ็ด นะครับ เสียไปเพียง ยี่สิบเก้า ประตู มี สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ถ้าเราดูจากผลงานการพบกันนะครับ จะเห็นได้ว่า เป็นทาง RB ไลป์ซิกนะครับชนะมาถึง สี่ ครั้งนะครับแล้วก็เสมอไปเพียงครั้งเดียวนะครับเกมล่าสุด RB ไลป์ซิกก็ถล่มกรอยเธอร์เฟือร์ธไปที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้โหเกมก่อนนั้นก็บอกเลยว่าย้อนไปไกลมากตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบสี่ ก็ไม่มีผลอะไรกับเกมในวันนี้แน่นอนเนาะอ่า ถ้าเราดูจากผลงานเจ้าบ้านนะครับกรอยเธอร์เฟือร์ธนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับก็แพ้มาถึงสามเกมนะครับก็ล่าสุดไปแพ้ให้กับโบคุมมาที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและเกมก่อนหน้านั้นก็ไปเสมอกับโคโลญจน์มาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับถ้าเราดูจากเกมในบ้านนะครับกรอยเธอร์เฟือร์ธนะครับชนะสองเสมอสามแพ้ศูนย์นะครับบอกได้เลยว่าฟอร์มในบ้านของกรอยเธอร์เฟือร์ธค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เสมอกับโคโลญจน์มาจากนัดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไปชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินมานะครับแล้วก็ชนะไมล์ศูนย์ห้ามาก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับในบ้านของกรอยเธอร์เฟือร์ธนะครับถ้าเราดูจากทีมอันดับหกอย่าง RB ไลป์ซิกนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ ก็ไม่ธรรมดานะครับก็ยังไม่แพ้ใครมานะครับ ก็ล่าสุดไปเสมอกับ ไฟบวกมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ไปชนะ ฮันโนเวอร์เก้าหกมาที่สี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะโบคุ่มมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับถ้าเราดูจากเกมนอกบ้านของ RB ไลป์ซิกนะครับชนะสี่เสมอศูนย์แพ้หนึ่งแพ้ไปเพียงเกมเดียวนะครับก็ชนะ ฮันโนเวอร์มาที่สี่ประตูศูนย์ชนะโบคุ่มชนะเรอัลโซเซดัดแล้วก็ชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินมาก็เห็นได้ว่า RB ไลป์ซิกนะครับเกมค่อนข้างหกฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเราดูจากฟอร์มในวันนี้ก็ค่อนข้างสูสีแต่ด้วยอันดับหกนะครับโปโป้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่ง RB ไลป์ซิกนะครับถ้าเราดูจากเกมนอกบ้านจะเห็นได้ว่าชนะมาถึงสี่เกมนะครับแต่ทางฝั่งกรอยเธอร์เฟิร์สก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับก็เพราะว่าเกมในบ้านยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับคู่นี้อาจจะจบสกอร์เสมอก็เป็นได้นะครับอ่ะแต่ยังไงโปโป้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่ง RB ไลป์ซิกนะครับในวันนี้ นะครับ ก็จบกันไปแล้วสี่คู่ในวันนี้นะครับก็เป็นการ preview ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันสไตล์โปโป้เนาะถ้าทุกท่านต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ก็เพียง add มาทางใต้ description เดี๋ยวโปโป้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าต้องการเพิ่มเติมนอกเหนือจากสี่คู่นี้นะครับเป็นบอลลีกอื่นเยอะแยะมากมายนะครับก็ยังไงก็อยากให้กดติดตามกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โปโป้นะครับก็วันนี้โปโป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆมันหมานกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ